พามาชมวิวทิวทัศน์ยามแลงที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ อากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละครับโอ้ย กอไผ่ก็กำลังงามครับ แต่ว่าไม่มีลมเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใบไม้หอดตะบติงครับ โอ้ย จะแม่นหอนเอาครับ ที่ไหนฝนตกกะ ทักทายหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้ยคือฝนตกบนทั่วฟ้าแท้เนาะ นี่ก็เป็นต้นกล้วยบ่าวนิพนธ์ครับ โอ้ยกำลังเขียว หญ้าช่วงนี้ก็ กำลังเริ่มตัดแล้วครับ เมื่อนี้ตัดอยู่ทางด้านหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ ด้านหลังนี่ก็คาดว่าอีกสองสามมือครับอาจสิตัดมาพี่ ตัดมาทางนี้ก็สิแป้นนั่นแหละครับบาทนี้ โอ้ หญ้าแฝกก็ออกดอกงามครับ เอ่อ ดอกหญ้าที่อยู่ ตอนไตเติ้ลรายการก็สิเป็นดอกหญ้าแฝกเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับดอกหญ้าแฝก โอ้อันนี้ก็สิเป็นต้นผักเม็กเด้อครับเด้อ ต้นผักเม็ก มีอยู่สองต้นครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ยอดอ่อนหมดละบ่ รู้สึกว่ายอดอ่อนหมดแล้วครับ เอ่อแก่หมดแล้ว ยอดอ่อนเนี่ย ไปกินกับปนกับลาบแซ่บๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับเนาะว่าผักขะเม็กมันเป็นยังไง หน้าตามันก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากเป็นต้นสูงต้นใหญ่กว่านี้มันก็สิมีหมากเด้อครับ ออกดอกแล้วก็สิมีหมากขาวๆ อ่ารสชาติก็จะเป็น ฝาดฝาดเปรี้ยวๆจักหน่อยครับผม นี่ครับ โอ้ต้นผักขะเม็กหน่อย อ่า หลงเหลืออยู่สองต้นครับพี่น้องครับ บ่าวนิพนธ์เพิ่นมาปลูกใส่เกาะกลางไว้ โอ้นี่ดิ อ่า โอ้ยใบอ่อน ยอดอ่อนเพิ่น กำลังแตกจิ้มจิครับพี่น้องยอดอ่อนก็ได้ นอกนั้นก็แก่หมดแล้ว ครับ โอ้ทางด้าน ในหนองในคลองกะ น้ำก็เต็มครับช่วงนี้ มีน้ำเต็มคลองเลยครับพี่น้อง โอ้โห ทาง ทางฝั่งตะพุนกะ มีกอตะไคร่ครับ กอตะไคร่กะกำลังงามเลยครับ ทางนั้นจะเป็นคอกหมูด้วยพี่น้องเด้อ โอ้คอกหมูบ่าวนิพนธ์ก็อยู่ อ่าถ่ายสวนไปแล้วครับ ส่วนทางนี้ก็ หญ้าเต็มเลยครับพี่น้อง อ่า หญ้านี่ก็สิมีสารพัดหญ้าครับ หญ้าพันธุ์แน่ อ่า หญ้าพันธุ์ก็มี หญ้าคาก็มีบ้างปะปาย อ่า ไม้ยะลาบก็มีครับ <laughs> โอ้นี่ก็คือไม้ยะลาบครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ อีกมือสองมือก็สิได้มาตัดหญ้าอยู่ทั้งพี่แหละครับ ตอนนี้บ่าวนิพนธ์มีคนสวนประจำโคกหนองนาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่า บ่าวจอนนี่ครับ อ่าคนสวนคนใหม่เพิ่น โอ้ พาไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับบัดนี้ สิมีพ่อนอพ่อแกงบ่นอ โอ้เป็ดเพิ่นกับมาลีอยู่พี่นอ ลาบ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 สั่น เสียงเพิ่น <laughs> เป็ดเทพเด้อครับเด้อ ลาบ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 เสียงเพิ่น <laughs> เออ โอ้ยหน่อไม้นี่มีบ่ โอ้ บ่ท่านได้มีครับก่อนี่ ก่อนี้ไม่แทงหน่อเลย โอ้เบิ่งก่อใหม่ดู ก่อนี้จะมีบ่ ก่อนี้ ก่อนี้ก็บ่มีครับ ไม่มีเลย ส่วนก่อนี้เด้ อุ้ย ก่อนี้มีอยู่ครับพี่น้อง กำลังแตกหนอ จุปุจิปิ แตกหนอออกแล้วสองหนอ เบิ่งกอถัดมาเด้ โอ้ กอถัดมาก็ไม่มี ไม่มีอยู่ นี่เด้ โอ้ กำลังแทงหนอออกมาจุมจิคือกันครับ โอ้ย คือแทงหนอบ่หลายหนอ กอนี้กะ บ่มีเลย เอากอ ต่อมาดี มีหรือบ่มีเนาะ โอ้ พาเขาโคกเขาปลาแล้วเด้อครับพี่น้องบาทในมือนี่ <laughs> โอ้ ใส โอ้ บ่มีเลยก่อนนี่กะ ก่อนนี้ไม่มีเลยครับพี่น้อง บ่มีครับ โอ้ บ่มีเลย อืม บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย แดดฮ้อนเอาคักครับ บ่มีลมเลยแม้แต่หน่อยเดียว หายโตโตโตตายตายตายแบบนี้ โอ้ หญ้าก็สิเพียงแอวแล้วครับพี่น้อง บ่าวจอนนี่เออตัดหญ้าไวๆเด้อ <laughs> บ่าวจอนนี่ บ่าวจอนนี่นี่ก็ เป็นคนสวนคนใหม่ครับ หาก็มาได้มือสองมือนะครับพี่น้อง มือนี้เพิ่นตัดอยู่ทางด้านหน้า ตัดตั้งแต่แดดเปรี้ยงๆหมดแล้วครับ รอๆสิเที่ยงอ่ะเพิ่นตัด เหงื่อไหลไข้ย่อยแล้วก็ได้ เพื่อสิตัดแล้ว โอ้ โตโถ โอ้ยอันนี้ต้นมะนาวบ่เนี่ย โอ้ต้นมะนาวครับพี่น้องอันนี้ ต้นมะนาวโอ้ จอนนี่สิบ่หลงตัดซะบ่น้อ เอาเหยียบหญ้าไว้ซะก่อน เพื่อบ่าวจอนนี่เหลียวบ่เห็นครับ สิตัดต้นมะนาวอีก โอ้โห หญ้าหกครับช่วงนี้ บ่าวจอนนี่ก็สิได้ตัดมาตะพุ่นนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ตัดอยู่ทางด้านหน้าครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าอันทางที่เพิ่นตัดแล้วเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับ บรรยากาศทางด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหน้าทางเข้าโคกหนองนาครับ ซึ่งเป็นผลงานของ บ่าวจอนนี่ครับผม โอ้แปลนเดือดเติดเลยครับ พุ่นน่ะ อือหือ ฝีมืออยู่ได้เราก็ได้บ่าวจอนนี่กะ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง พุ่นน่ะ ทั้งหัวทั้งสวนเพิ่นกะ ตัดเกี่ยงมิลินแปลนเดือดเติดเลยครับพี่น้อง อือหือ พุ่นน่ะ อันนี้ตัดมือเช้านี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ เนื่องจากว่ามันแดด หญ้าจนแห้งเลยครับพี่น้อง ขนาดไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับผม โอ้ยแดดยางห่อนอีหลีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นะครับ หญ้าจนแห้ง เอ่อชั่วคู่เดียวเลยครับพุ่นน่ะ แห้งเมื่อด้วยหญ้า อือหือ นะครับ บ่แม่นแบบห่อนซ้ำใดซ้ำหนึ่ง ฮ้อนเอาบ่ธรรมดาเลยครับ อันนี้ก็เป็น ด้านหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้โห ด้านหลังบ้านก็ แปลนเอิดเติดด้วยกันครับ นี่ครับ อือหื ม นี่ครับตะกี้ก็มีแต่หญ้าพันธุ์จังซี่ครับ นี่ครับ หญ้าพันธุ์ แต่หญ้าพันธุ์ล้วนๆเลย เอาผู้ใดมีงัวมีควายก็ มาตัดเอามาเกี่ยวเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ที่สวนหรือว่าโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านี่แหละครับ อ่าบ่คิดที่ครับ ช่วงนี้ อ่าหญ้าหาหญ้าหายุงอ่าให้งัวให้ควายเนาะเพราะว่าเอาไปลามไปนั่นบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูการทำนาเนาะครับเนาะ ปักดำนาเป็นส่วนหลาย กับบ่มีหมองลามหมองอันนั้นคือแต่เก่า เอาผู้ใดอยากได้ก็ มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาครับ พิกัดก็อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า ที่บ้านหนองพอกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้หลายคัก นี่ครับ เมื่อนี้บ่าวจอนนี่ครับบ่าวนิพนธ์เพิ่น ตัดแปลนเด็ดเติดเลยครับหลังบ้าน นี่ครับ ช่วงนี้ก็สิ อ่าตัดแถวแถวหน้าบ้านนี่แหละครับ อ่าหาก็เริ่มมือตัดมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นหาก็เริ่มตัดมือนี้ ว่ามันหกแห้งครับ มันหกแห้งมันก็เลยได้ทำการมาตัด ยานงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าอ่าสัตว์สาราสิ่งต่างๆเนาะ มันหกมันยังกับงูเงี้ยวเขี้ยวกระป๋อมมันก็ อาจสิเพ่นผ่านแน่จังหน่อย ก็เลยทำการตัดออกครับ อื้อหือ บ่าวจอนนี่ครับ บ่าวนิพนธ์ครับ ฝีมือเพิ่นตัดครับพุ่นน่ะ ไปเนเตอร์เลยครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ทักทายกันส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้อัปเดตเรื่องการเรื่องงานครับเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานเลยมื้อนี้ บ่าวนิพนธ์พาเลาะไปหาซื้อของเมิดมื้อครับ <laughs> ซื้อของอ่าพวกบานประตูสิ่งแน่ บ่ว่าสิเป็นท่อน้ำหรือว่าเป็นอุปกรณ์ก๊อกน้ำครับก็ได้สังกะสีมาพร้อมครับมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานครับมื้อนี้ ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลดด้วยดีมาตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ม้าที่วิ่งเร็วยังแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ